สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยและในตอนนี้ผู้ลอบโจมตีทั้งหกคนได้ตอบสนองแล้วพวกเขารีบออกจากที่ซ่อนของตัวเองอย่างรวดเร็ววงแหวนวิญญาณของทั้งหกคนสว่างขึ้นและห้าคนมีวงแหวนวิญญาณห้าวงและอีกคนที่เหลือคือวิญญาจารย์ระดับจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนพวกเขาสามคนลอยขึ้นไปในอากาศทันทีแต่ละคนได้ปลดปล่อยทักษะการบินของพวกเขาและทั้งหกคนก็ไล่ตามหวังตงและฮั่วหวีเฮาอย่างรวดเร็วความแตกต่างในความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นมีมากเกินไปแม้ว่าฮั่วหวีเฮาและหวังตงจะเริ่มต้นอย่างกระทันหันโดยใช้ประโยชน์ในขณะที่ศัตรูไม่รู้ตัวแต่ว่าอีกฝ่ายก็เร่งด้วยกำลังทั้งหมดทำให้ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายแคบลงอย่างรวดเร็วแม้ว่าพลังเฮาตงของพวกเขาจะแข็งแกร่งแต่มันก็ทำได้เพียงทำให้พลังผสานของพวกเขาไปถึงระดับความแข็งแกร่งระดับสามวงแหวนเท่านั้นและพวกเขาไม่มีโอกาสที่จะชนะกลุ่มคนลอบโจมตีพวกเขาโดยการเผชิญหน้าโดยตรงได้ศัตรูทั้งสามบนท้องฟ้ากำลังเข้าใกล้พวกเขาอย่างรวดเร็วและทั้งสามคนอยู่ในระดับราชาวิญญาณห้าวงแหวนอย่างไรก็ตามในตอนนี้หวังตงได้บินขึ้นไปในอากาศประมาณห้าสิบเมตรแล้วดังนั้นจึงไม่ง่ายสำหรับศัตรูของพวกเขาที่จะโจมตีพวกเขาในระยะนี้ได้นอกจากนี้ความเร็วในปัจจุบันของหวังตงไม่ช้ากว่าความเร็วของผู้ที่ไล่ล่าพวกเขาอยู่บนพื้นดินปัจจุบันเขาอยู่ห่างจากประตูทิศเหนือของเมืองเสือไลเคอร์หลายกิโลเมตรทันทีที่ว่าหวีเฮายกมือขึ้นทำให้ลูกบอลแสงสีแดงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าหลายร้อยเมตรก่อนที่มันจะระเบิดและกลายเป็นจุดแสงสีแดงทองจำนวนนับไม่ถ้วนซึ่งกระจายไปทั่วท้องฟ้าในบรรดาคนลอบโจมตีทั้งหมดคนที่เป็นจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนมีท่าทีเปลี่ยนไปทันทีพวกเขาทุกคนแต่งกายด้วยชุดสีดำใบหน้าของพวกเขาถูกปิดทั้งหมดเขาอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงคำรามต่ำหลังจากที่เห็นแสงสีแดงทองนี้เขาบอกว่าพวกเขาเป็นแค่ศิษย์หลักไม่ใช่เหรอเห็นได้ชัดว่านี่เป็นสัญญาณของความช่วยเหลือจากร้านด้านในของโรงเรียนเสือไลเคอร์เร็วเข้ารีบเข้าแล้วรีบหนีไปเสียงคำรามครั้งสุดท้ายของเขาถูกขยายโดยพลังวิญญาณของเขาแม้ว่านี่จะอยู่นอกเมืองเสือไลเคอร์แต่รากฐานของเมืองเสือไลเคอร์คือโรงเรียนเสือไลเคอร์บุคคลที่อยู่ในโรงเรียนเสือไลเคอร์เป็นใครตราบใดที่วิญญาจารย์ระดับสูงเพียงคนเดียวนั้นมาถึงที่นี่เขาสามารถบดขยี้พวกมันให้ตายทั้งหมดได้อย่างง่ายดายพวกมันจึงไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วเมื่อได้ยินเสียงคำรามของเขาหนึ่งในสามคนของพวกเขาที่อยู่กลางอากาศก็ได้เปิดใช้งานทักษะวิญญาณอันทรงพลังทันทีวงแหวนวิญญาณทั้งห้าวงของเขามีวงแหวนสีขาวหนึ่งวงสีเหลืองสองวงและสีม่วงสองวงเขาได้เปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณวงที่สี่ของเขาซึ่งเป็นวงแหวนวิญญาณพันปีสีม่วงทันใดนั้นแสงสีม่วงที่หนาแน่นก็ส่องประกายออกมาจากปีกของเขาเขาก็กระพือปีกและเร่งความเร็วพุ่งเข้าหาฮั่วหวีเฮาและวังตงราวกับดาวตกทันทีเขามั่นใจในความสามารถของเขาตราบใดที่เขาสามารถไล่ตามฮั่วหวีเฮาและวังตงทันเขาจะสามารถสังหารฮั่วหวีเฮาและวังตงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้แต่ทว่าอย่างไรก็ตามเขานั้นมั่นใจในตัวเองมากเกินไปถึงแม้ว่าฮั่วหวีเฮาและวังตงจะยังเด็กแต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังเป็นศิษย์หลักของโรงเรียนเสือไลเคอร์ยิ่งไปกว่านั้นฮั่วหวีเฮายังเป็นนักเรียนที่มีความสามารถถึงขั้นก่อให้เกิดการประชุมที่ศาลาเทพสมุทรและในตอนนี้ศัตรูกำลังจะเข้าใกล้พวกเขาอย่างรวดเร็วแต่ว่ามีเพียงคนเดียวในสถานการณ์เช่นนี้ฮั่วหวีเฮาและวังตงร่วมมือกันวังตงยังคงบินไปข้างหน้าด้วยกำลังทั้งหมดของเขาขณะที่ว่าหวีเฮายังคงปีนขึ้นไปบนร่างกายของวังตงก็ใช้มือซ้ายของเขาโอบวังตงอย่างแน่นหนาขณะที่มือขวาชี้ไปทางศัตรูที่ไล่ตามพวกเขาพวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่เร่งรีบมากเกินไปฮั่วหวีเฮามีเวลาเพียงแค่สวมใส่หน้าไม้วิญญาณนำวิถีขนาดเล็กไว้บนแขนข้างหนึ่งของเขาเท่านั้นหลังจากที่เขายกมือขวาขึ้นกระบอกเล็กๆสามกระบอกที่อยู่ด้านบนก็ออกมาทันทีเขาเทพลังวิญญาณเข้าไปทำให้ลูกศรหน้าไม้สามลูกพุ่งออกไป ลูกศรหน้าไม้ทั้งสามนี้มีสีดำสนิทและไม่สะท้อนแสงในยามราตรีที่มืดมิดนอกจากนี้อาจารย์ฟ้านหวียังได้สอนวิธีติดตั้งเครื่องเก็บเสียงในระหว่างการสร้างโดยเฉพาะด้วยเหตุนี้พวกมันจึงไม่ส่งเสียงใดๆในขณะที่พวกมันบินผ่านราตรีที่มืดมิดนี่เป็นข้อดีอีกอย่างของอาวุธวิญญาณนำวิถีอาวุธวิญญาณธรรมดาจะเปล่งแสงแห่งพลังวิญญาณออกมาโดยตรงซึ่งแทบจะเป็นโคมไฟในยามค่ำคืนมีเพียงอาวุธวิญญาณนำวิถีเท่านั้นที่สามารถปล่อยการโจมตีที่ไร้ร่องรอยได้อย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครสามารถเล็งอาวุธวิญญาณนำวิถีได้มีเพียงฮั่วหวีเฮาเท่านั้นที่สามารถทำได้โดยการพึ่งพาพลังจิตตรวจจับของเขาร่างของหวังตงที่บินอยู่กลางอากาศหยุดชะงักเล็กน้อยเขาได้เสร็จสิ้นการถ่ายโอนพลังวิญญาณระหว่างเขากับฮั่วหวีเฮาแล้วทันใดนั้นแสงสีม่วงทองก็พุ่งออกมาจากดวงตาของฮั่วหวีเฮาเพื่อความอยู่รอดเขาจะไม่ลังอะไรไว้ในการโจมตีครั้งนี้หลังจากที่ปล่อยการโจมตีของเขาเขาก็ถ่ายโอนพลังวิญญาณของเขากลับไปที่หวังตงทันทีและหวังตงก็เร่งความเร็วต่อไปเห็นได้ชัดว่าราชาวิญญาณที่กำลังไล่ตามเขาด้วยการบินที่เร่งรีบเขาไม่คิดว่าฮั่วหวีเฮาและหวังตงก็พอที่จะหยุดและโจมตีเขาระดับการฝึกฝนของเขาไปถึงระดับราชาวิญญาณห้าวงแหวนแล้วแต่เขาไม่ใช่สุดยอดราชาวิญญาณเหมือนกับที่โรงเรียนเสือไหลเคอร์สร้างขึ้นวงแหวนวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของเขามีเพียงอายุ หนึ่งพัน ปีเท่านั้นและเขาไม่มีจุดเด่นใดๆในแง่ของพลังวิญญาณเมื่อตอนที่ว่าหวีเฮาเป็นวิญญาจารย์หนึ่งวงแหวนเขาได้ร่วมมือกับวังตงเพื่อทำให้หมาเสี่ยวเทาได้รับผลกระทบจากทักษะโจมตีดวงจิตของเขาในช่วงเวลาสั้นๆอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเขาได้ก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพแล้วราชาวิญญาณที่เร่งความเร็วไปข้างหน้ารู้สึกว่าหัวของเขานั้นได้ชนเข้ากับกำแพงแข็งและเขาก็ส่งเสียงคร่ำครวญออกมาทันทีจมูกและปากของเขามีเลือดไหลออกมาทำให้เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายในขณะที่บินได้ทักษะวิญญาณที่ทำให้เขาเร่งความเร็วก็ถูกปิดกั้นเช่นกันในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ลูกศรสีดำอันน่าสะพรึงกลัวทั้งสามได้มาถึงตรงหน้าเขาอย่างไร้เสียงต่อมาก็เกิดเสียงดังเมื่อมันระเบิดขึ้นพร้อมกันทันใดนั้นหมอกสีดำก็ปกคลุมเขาปิดกั้นการมองเห็นทั้งหมดของเขาว่าหวีเฮารู้ดีว่าไม่ว่าเขาจะโจมตีราชาวิญญาณแบบตัวต่อตัวเขาก็ยังไม่สามารถทำอันตรายคู่ต่อสู้ได้ด้วยอาวุธวิญญาณระดับหนึ่งของเขาดังนั้นวิธีที่เขาเลือกคือการทำให้คู่ต่อสู้สงักแล้วรีบหนีไปราชาวิญญาณหยุดไปชั่วขณะทำให้ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ว่าหวีเฮายังสั่งให้หวังตงบินขึ้นไปเพื่อเพิ่มระยะห่างระหว่างพวกเขากับวิญญาจารย์ทั้งสามที่อยู่บนพื้นดินเพราะว่าจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ทว่าอย่างไรก็ตามผู้โจมตีทางอากาศของพวกเขาเป็นถึงระดับราชาวิญญาณห้าวงแหวนแม้ว่าการรวมกันของวงแหวนของพวกมันจะต่ำกว่าระดับมาตรฐานแต่ว่าพวกมันนั้นก็ยังอยู่ในระดับราชาวิญญาณราชาวิญญาณทั้งสองที่อยู่เบื้องหลังก็ตามมาทันราชาวิญญาณที่ถูกโจมตีดวงจิตของฮั่วหวีเฮาได้อย่างรวดเร็วและทั้งสามก็เร่งความเร็วไปพร้อมๆกันในเวลานี้พวกมันอยู่ห่างจากหวังตงและฮั่วหวีเฮาไม่ถึงห้าสิบเมตรและในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็ตะโกนบอกหวังตงไปว่าหวังตงบินตรงไปในเวลาเดียวกันวงแหวนวิญญาณสองวงของเขาก็เปลี่ยนเป็นวงเดียวและรอยสักแมงป่องขนาดใหญ่บนหลังของเขาก็ค่อยๆปรากฏขึ้นพร้อมกับกลิ่นอายที่กดขี่ข่มเหงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้แน่นอนว่าหวังตงที่ได้รับดวงจิตตรวจจับและแบ่งปันของฮั่วหวีเฮาสามารถรับรู้ได้ทันทีถึงความเร็วของผู้ที่ไล่ตามกำลังเคลื่อนที่ไปเขารู้สึกสิ้นหวังเล็กน้อยท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองฝ่ายห่างกันมากเกินไปพวกเขามีหนึ่งคนที่มีวงแหวนสามวงส่วนว่าอีกคนมีเพียงสองวงแหวนเท่านั้นแม้ว่าพวกเขานั้นจะมีความสามารถมากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าพวกเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะสามารถต่อสู้กับราชาวิญญาณห้าวงแหวนสามคนได้ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะเผชิญหน้ากับศัตรูมากขึ้นทันทีเมื่อพวกเขาลงสู่พื้นโรงเรียนจะส่งคนออกไป หลังจากได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือของเขาแต่ไม่มีทางที่พวกเขาจะมาถึงในระยะเวลาอันสั้นได้อย่างแน่นอนในตอนนี้พวกเขายังอยู่ห่างจากเมืองเสือไหลเคอร์ถึงสองกิโลเมตรเป็นเพราะจิตใจของวังตงว่างเปล่าและเป็นเพราะเขาเชื่อใจฮั่วหวีเฮาเขาจึงทำตามคำพูดของฮั่วหวีเฮาอย่างไม่ลังเลทันใดนั้นเขาก็กดปีกลงแล้วก็พุ่งขึ้นไปในอากาศเพื่อขึ้นไปในอากาศที่สูงขึ้นเขาได้เล็งแสงของผีเสื้อเทพีแห่งแสงลงด้านล่างเพื่อสร้างแรงผลักดันในช่วงเวลานี้เครื่องขับดันสร้างความเร็วของฮั่วหวีเฮาได้เย็นตัวลงแล้วเขาก็ยิงมันลงไปด้านล่างทันทีทั้งสองคนเคลื่อนไหวพร้อมกันทำให้พวกเขานั้นเร็วพอไปถึงระดับเดียวกับศัตรูได้ในตอนนี้พวกเขาบินสูงขึ้นไปในอากาศมากกว่าสามร้อยเมตรแล้วเมื่อมองไปยังเมืองเสือไหลเคอร์จากตำแหน่งปัจจุบันของพวกเขาสามารถมองเห็นแสงสว่างได้แล้วแต่ทว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้วังตงนั้นค่อนข้างเหนื่อยล้าหลังจากทะลวงผ่านความสูงสามร้อยเมตรเครื่องขับดันความเร็วของฮั่วหวีเฮาก็ร้อนขึ้นอีกครั้งเช่นกันทำให้ความเร็วของพวกเขาลดลงอย่างมากและในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็สั่งการวังตงไปว่ากางปีกของเจ้าในแนวนอนวังตงก็ตกตะลึงเขาคิดในใจว่าการกางปีกในแนวนอนนั้นจะไม่ทำให้ความเร็วของข้าลดลงเหรอข้าคงทำได้แค่ล่องลอยไปในอากาศเท่านั้นแต่ทว่าอย่างไรก็ตามพวกความไว้วางใจที่พวกเขาทั้งสองมีต่อกันก็แสดงออกมาแล้วในครั้งนี้แม้ว่าวังตงนั้นจะมีข้อสงสัยในใจแต่เขาก็ยังเชื่อคำพูดของฮั่วหวีเฮาอย่างไม่มีเงื่อนไขเขากางปีกออกทำให้ความเร็วของเขาลดลงอย่างมากในช่วงเวลานี้ราชาวิญญาณทั้งสามที่อยู่ด้านล่างของเขากำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วฮั่วหวีเฮานับถอยหลังในใจว่าห้า สี่ สาม สอง หนึ่งทันใดนั้นหวังตงก็ค้นพบว่าพลังเฮาตงของพวกเขากำลังหลั่งไหลในอัตราที่น่าเหลือเชื่อว่าหวีเฮายังคงเหมือนเดิมถ้าหากมองอย่างผิวเผินแต่วังตงรับรู้ได้ว่าว่าหวีเฮาเป็นเหมือนบอลลูนที่เต็มไปด้วยแรงอัดอย่างไม่หยุดยั้งเขากำลังทำอะไรตอนนี้ศัตรูทั้งสามของพวกเขาอยู่ห่างจากพวกเขาเพียงยี่สิบเมตรเท่านั้นและวงแหวนวิญญาณของพวกมันก็สว่างขึ้นพร้อมกันที่ระยะสิบห้าเมตรทักษะวิญญาณของพวกมันถูกล็อกและบันทึกไว้แล้วความถี่และวิธีการโจมตีของพวกมันล้วนอยู่ภายใต้ดวงจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาในขณะที่ราชาวิญญาณทั้งสามกำลังจะปลดปล่อยการโจมตีพร้อมกันพวกมันก็รู้สึกแปลกๆทันใดนั้นเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าก็สว่างขึ้นในท้องฟ้ายามราตรีที่มืดมิดจู่ๆแสงสีเขียวหยกก็ปรากฏขึ้นแสงนี้อยู่ในรูปแบบของแสงเส้นเดียวซึ่งกระจายแพร่ออกไปด้านนอกทันทีเผยร่างโครงร่างของบุคคลรวมทั้งกระดูกสันหลังกระดูกซี่โครงและก็กระดูกหน้าอกตลอดจนกระดูกทั้งหมดภายในลำตัวของเขาแสงสีเขียวหยกมรกตนั้นดูเย้ายวนมากแต่ความรู้สึกที่น่าดึงดูดนี้คงอยู่เพียงชั่วครู่เท่านั้นหลังจากนั้นแสงสีเขียวหยกที่ส่องประกายผ่านดวงตาก็ได้แพร่ขยายออกไปและห่อหุ้มพวกมันไว้ในทันทีทำให้เกิดความเย็นสุดขั้วราชาวิญญาณทั้งสามก็สัมผัสได้ถึงผลกระทบอันน่าสะพรึงกลัวของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุดครู่หนึ่งพวกมันก็รู้สึกราวกับว่าเลือดในเส้นเลือดของพวกมันแข็งตัวพวกมันสูญเสียการควบคุมร่างกายอย่างสมบูรณ์และถูกระงับกลางอากาศในตำแหน่งก่อนหน้าขณะที่พวกมันพยายามจะเคลื่อนไหวอย่างไรก็ตามพวกมันถูกระงับอยู่เหนือพื้นดินสามร้อยเมตรและเมื่อบินขึ้นไปแล้วถ้าใครไปต่อไม่ไหวก็ต้องตกลงหลังจากนั้นไม่นานร่างของราชาวิญญาณทั้งสามก็ตกลงมาจากท้องฟ้าราวกับอุกกาบาตแสงสีเขียวนั้นส่องผ่านท้องฟ้าเพียงครู่หนึ่งแต่ว่าทันทีที่มันหายไปร่างของราชาวิญญาณทั้งสามก็ตกลงมาแล้วในเวลาเดียวกันสีหน้าของฮั่วหวีเฮาและวังตงก็เริ่มซีดเซียวแม้ว่าแสงสีเขียวที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของฮั่วหวีเฮาจะไม่ได้มุ่งเป้าไปที่วังตงแต่เพียงแค่อยู่ใกล้ๆมันมันก็ทำให้วังตงรู้สึกถึงความเย็นเยือกอันน่าสะพรึงกลัวนี้และยังรู้สึกว่าปีกของเขาแข็งเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะไม่ได้สัมผัสมันโดยตรงโชคดีที่เขาบินในแนวนอนดังนั้นพวกเขาจึงบินตรงไปเรื่อยๆได้ในทางกลับกันใบหน้าของฮั่วหวีเฮาซีดลงเนื่องจากเขาใช้พลังวิญญาณมากเกินไป ในเวลาเดียวกันร่างกายของเขายังทนต่อผลกระทบมหาศาลของพลังวิญญาณทั้งหมดอย่างไรก็ตามเขายังไม่สามารถผ่อนคลายได้เขารู้ดีว่าถึงแม้ว่าการโจมตีครั้งนี้จะทรงพลังแต่คู่ต่อสู้ของพวกเขาคือราชาวิญญาณและการตกจากฟ้าก็ไม่เพียงพอที่จะฆ่าพวกมันได้เช่นกันเครื่องขับดันความเร็วในมือขวาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวหยกหลังจากนั้นก็เปล่งแสงสีแดงระยิบระยับในขณะที่เขาเทพลังวิญญาณที่เหลืออยู่ลงไปเมื่อเขาทำเช่นนั้นมันก็ปล่อยเปลวเพลิงสีขาวออกมาและพวกมันก็ได้ขับเคลื่อนไปที่เมืองเสือไหลเค่อทันทีจากระดับความสูงในปัจจุบันของพวกเขาอยู่ที่สามร้อยเมตรในตอนนั้นเมื่อหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองเตือนเขาว่ามีศัตรูซุ่มโจมตีว่าหวีเฮาก็เริ่มวางแผนที่จะหนีทันทีโชคดีที่มีการเตือนของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองทำให้เขานั้นมีเวลาคิดมากขึ้นไม่เช่นนั้นพวกเขาคงต้องตายอย่างแน่นอนเมื่อต้องต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีจำนวนมากและก็ยังทรงพลังมากกว่าพวกเขาดังนั้นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวจึงไม่ใช่ทางเลือกแผนของฮั่วหวีเฮาเริ่มต้นขึ้นในทันทีที่พวกเขาวิ่งหนีและเขาก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วเพื่อให้ได้ผลสำเร็จที่พวกเขานั้นกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้พวกเขากำลังบินอยู่ระดับความสูงสามร้อยเมตรแม้แต่จักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนก็ไม่สามารถโจมตีพวกเขาจากพื้นดินได้ตราบใดที่พวกมันนั้นไม่สามารถบินได้ไม่ใช่ว่าวิญญาจารย์ระดับสูงที่ไม่มีทักษะในการบินไม่สามารถบินขึ้นไปในอากาศได้แต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนจึงจะสามารถบินได้ด้วยการใช้พลังวิญญาณอันทรงพลังของพวกเขาเพื่อบินได้ในช่วงเวลาสั้นๆด้วยเหตุนี้ในระดับจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนจึงยังไม่สามารถทำได้ด้วยเหตุนี้ฮั่วหวีเฮาและวังตงจึงยังค่อนข้างปลอดภัยเมื่ออยู่ที่สูงกลางอากาศพวกเขายังโชคดีมากเพราะว่าถ้าหากระดับจักรพรรดิวิญญาณนั้นมีทักษะวิญญาณประเภทบินได้พวกเขาจะไม่มีโอกาสหลบหนีได้เลยแต่ทว่าอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่วิกฤตนี้เทพีแห่งโชคอยู่เคียงข้างพวกเขาตามที่ว่าหวีเฮาได้คาดการไว้ราชาวิญญาณทั้งสามที่ตกลงมาจากท้องฟ้าจะสามารถฟื้นตัวจากสถานะที่แช่แข็งได้เมื่อพวกเขาตกลงมามากกว่าหนึ่งร้อยเมตรพวกมันก็กางปีกออกเพื่อชะลอความตกอย่างยากลำบากแม้ว่าพวกมันจะลุกลี้ลุกลนแต่ว่าพวกมันก็ยังสงบสติอารมณ์ได้ก่อนที่จะกระแทกกับพื้นอย่างไรก็ตามในตอนนี้พวกมันไม่สามารถไล่ตามฮั่วหวีเฮาและวังตงที่ยังคงทะยานผ่านท้องฟ้าได้ทันพวกเขาจักรพรรดิวิญญาณที่กำลังไล่ตามอย่างดุเดือดทันใดนั้นเขาก็เพิ่มความเร็วของเขาและมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่ฮั่วหวีเฮาและวังตงจะลงสู่พื้นในตอนนี้เขารู้สึกว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จของเขานั้นใกล้จะหมดลงแล้วภารกิจของเขาจะจบลงด้วยความล้มเหลวถ้าเขาไม่สามารถจับและฆ่าฮั่วหวีเฮากับวังตงได้ก่อนที่จะเข้าไปในเมืองสือไลเคอร์อย่างไรก็ตามเขายังต้องพยายามเป็นครั้งสุดท้ายและหากเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หลังจากนี้เขาจะต้องหนีให้เร็วที่สุดความเร็วที่จักรพรรดิวิญญาณสามารถบรรลุได้เกินกว่าที่ว่าหวีเฮาและวังตงจะจินตนาการได้ด้วยการฝึกฝนอันน้อยนิดนอกจากนี้วงแหวนวิญญาณวงที่หกของจักรพรรดิวิญญาณเป็นวงแหวนสีดำหมื่นปีที่น่าเกรงขามจักรพรรดิวิญญาณและความเร็วทั้งหมดของเขาบนพื้นดินเท่าที่เขาจะทำได้จนกระทั่งเขาไปถึงประตูทางเหนือของเมืองเสือไลเคอร์ว่าหวีเฮาและวังตงยังคงอยู่ห่างจากกำแพงเมืองประมาณสองร้อยเมตรทันทีที่จักรพรรดิวิญญาณคนนั้นมาถึงกำแพงเมืองเขาก็แตะปลายเท้าของเขาลงบนกำแพงเมืองและเริ่มปีนขึ้นไปด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์และเขาไปถึงจุดสูงสุดของประตูเมืองในชั่วพริบตาในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาและวังตงได้ใช้พลังส่วนใหญ่ไปแล้วนอกจากนี้ปีกของวังตงยังคงอยู่ภายใต้ผลกระทบของแสงสีเขียวที่ว่าหวีเฮาปล่อยออกมาเมื่อไม่นานมานี้และวังตงไม่ใช่ราชาวิญญาณสีวงแหวนพลังปราณและเลือดส่วนใหญ่ของเขาถูกแช่แข็งดังนั้นเขาจึงไม่สามารถปลดปล่อยพลังที่จะบินขึ้นสูงได้อีกต่อไป ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงเฝ้าดูจักรพรรดิวิญญาณที่พุ่งทะยานขึ้นมาจากกำแพงเมืองตรงมายังพวกเขาจักรพรรดิวิญญาณยกมือขวาขึ้นกลางอากาศที่ปกคลุมไปด้วยเปลวไฟสีดำมาที่พวกเขาเปลวไฟสีดำนี้ดูเหมือนจะมาจากวงแหวนวิญญาณหมื่นปีของเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าการโจมตีครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่ว่าหวีเฮาและวังตงจะสามารถต้านทานได้ในเวลานี้มีคนสามคนวิ่งด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อบนกำแพงเมืองเสือไหลเคอร์คนที่วิ่งอยู่ด้านหน้าคือเป้ยเป้ยและร่างกายของเขาปกคลุมไปด้วยเกล็ดมังกรและเขาได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธมังกรทรราชสีครามอย่างเต็มรูปแบบแล้วคนที่อยู่ด้านหลังของเขาคือสวีซันซือและเจียงนานนานจำนวนวงแหวนวิญญาณบนร่างกายของเป้ยเป้ยและสวีซันซือนั้นไม่ใช่สามแต่ว่าเป็นสี่วงแหวนสีเหลืองสองวงและก็สีม่วงสองวงนี่หมายความว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นกลายเป็นปรมาจารย์สี่วงแหวนไปแล้วอย่างไรก็ตามแม้ว่าทั้งคู่จะเห็นพวกเขาวังตงก็รู้สึกว่าพวกเขาอยู่ไกลกันมากพวกเขาอาจจะมาไม่ทันเวลาทันใดนั้นฮั่วหวีเฮาก็ตะโกนขึ้นมาว่าวังตงหลังจากนั้นเขาก็กอดวังตงไว้ในอ้อมแขนของเขาแน่นดวงจิตตรวจจับก็หายไปทันทีวังตงสะดุ้งตื่นขึ้นเนื่องจากพลังเฮาตงในร่างกายของพวกเขาเริ่มเดือดพล่านพื้นที่รอบๆตัวพวกเขาระยะสิบเมตรก็เริ่มสว่างขึ้นและมีแสงสว่างที่แปลกประหลาดแผ่ออกมาจากร่างกายของพวกเขาเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ